เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดเพลงดูนะครับ แล้วดูไฟนะครับ เขาจะเปลี่ยนสีเต้นตามเลยนะครับ
Okay, are you ready? Well, let me put it on. Rock it, put it up like that.
สำหรับสาย art feeling นะครับ feeling art จ๋าๆเลยนะครับ คือถ้าเศร้าก็อยากได้แสงสีเสียงแบบให้มันเข้ากับอารมณ์เศร้าๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีของตัวหลอดไฟเนี่ยนะครับมันช่วยได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถที่จะพูดกับโทรศัพท์เราเพื่อสั่งงานหลอดไฟของเราเนี่ยแหละครับ เปลี่ยนสีซะนะครับกำลังเศร้าใช่ไหมครับอ๋อขอเป็นสีแบบ หม่นๆนิดนึง น้ำเงินทึมๆม่วงทึมๆนะครับอย่าสว่างมากไปอะไรประมาณนี้ ทำได้ด้วยนะครับผมแบบนี้เลย โอเค Google ปรับไฟเป็นสีแดง สำหรับสายบันเทิงตึงตึงชึ่งนะครับผมก็มีความต้องการในเรื่องของแสงสีเสียงนะครับที่ค่อนข้างจะวุบวับวุบวับวุบวับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ ก็ มันมีเทคโนโลยีนะครับสำหรับเรื่องของหลอดไฟนี่แหละนะครับ มันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนแสงนะครับ แสงสีสีไฟนะครับ ให้เข้ากับจังหวะเพลงได้ด้วยนะครับ ก็ทำยังไงเหรอทำแบบนี้เลยครับ ตามตัวอย่างเลยครับ เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับผม
Okay, are you ready? Well, let me put it on. Rock it, put it up like that.
เป็นยังไงบ้างครับผม เป็นประโยชน์สำหรับตัวท่านมากเลยใช่ไหมครับ เบอร์โทรผมให้ไปแล้วนะครับ ด้านบนเลย โทรเลย ทันที ถูกอกถูกใจ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับผม แก้ทุกปัญหาด้วยเทคโนโลยี ขอบคุณครับ